ทนสู้แสดง แกล้งทำว่าไม่หวั่นไหว คนขี้ขลาดที่กลัวแสนกลัวต้องคอยปกปิดความจริง ซ่อน
ปาไม่นึกเลยนะคะว่าเรื่องนี้มันจะส่งผลถึงปาล์มเปรมขนาดนี้
ก็เพราะอย่างนี้ล่ะค่ะวิถึงต้องเชิญคุณปามา
ปาก็กำลังจะแก้ไขปัญหาอยู่ก็สงสารเด็กๆเหมือนกัน เพราะเด็กๆคงรับสภาพที่แม่เป็นอย่างนั้นไม่ได้
มีอะไรที่พอจะให้วิช่วยได้บ้างไหมคะ
ขอบคุณคุณวิมากนะคะ ยังไงก็ฝากหลานๆด้วยกันแล้วกัน
คุณปาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ วิจะดูแลแกให้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา ว่าไงจ๊ะน้องสาวที่รัก หน้านิ้วคิ้วขมวดเชอะ ดูเครียดใช่นะ มีเรื่องอะไรล่ะเนี่ย เรื่องที่โรงเรียนเหรอสิ
หลานคุณปานะคะ
หลานคุณปา หนูปามหนูเปรมน่ะเหรอ
นั่นแหละค่ะ แม่แกถูกจับเรื่องเช็คอะค่ะ เลยแย่กันไปใหญ่เลย สงสารคุณปานะคะ ผู้หญิงตัวคนเดียวต้องวิ่งตัวเป็นเกลียวจัดการเรื่องโน้นเรื่องนี้ แถมที่บ้านแกก็ขยันมีเรื่องเสียเหลือเกิน
พี่อยากช่วยคุณปา
สำหรับอาการของผู้ที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ก็จะมีอาการสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะรู้สึกแน่นบริเวณหน้าอกนะครับอึดอัดบริเวณกลางหน้าอก หรือว่าค่อนข้างมาทางซ้าย แล้วก็จะมีอาการเจ็บลึกๆนะฮะหายใจไม่ค่อยสะดวก นะครับ แล้วก็จะมีอาการแทรกซ้อนมาอาการเช่น จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับ มีเหงื่อแตก นะฮะใจสั่นหน้ามืด บางรายนี่ก็จะมี แน่นบริเวณหน้าอกนะครับ แล้วก็เจ็บไปถึงหัวไหล่ เจ็บไปถึงต้นแขนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาออกกำลังกายมากๆ ก็จะเจ็บบริเวณหน้าอกนะครับ จะได้พักผ่อน
หมอนินเนี่ยอนาคตไกลไหมคะ
ครู่หนึ่งก็จะดีขึ้น ไม่ยากนะครับ
รายนี้เขาทุ่มเทกับงานไม่ยอมหยุดนิ่งค่ะ
เราจะตรวจอย่างไรถึงจะทราบว่าเป็นโรคนี้นะครับ
ดูสิคะ พูดจาฉะฉาน
ตรวจเลือด
น่าภูมิใจแทนคุณเพ็ญพิมลนะคะ
ดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับการตรวจคลื่นไฟฟ้าที่หัวใจขณะนั้นนะครับบ่อยครั้งที่
ขอบคุณค่ะ
ให้ข้อมูลไม่เพียงพอออกไปแพทย์ก็จะนำให้ตรวจคลื่นไฟฟ้าการเหล่านี้เราก็จะวิเคราะห์ดูว่ามีโอกาสเป็นโรคครับและผู้ที่มีอาการเสี่ยงสำหรับการเป็นโรคนี้นะครับ
หาไม่เจอเหรอ แทมุนไม่เคยไปที่นั่นมันจะเป็นไปได้ยังไง พวกแกแน่ใจได้ยังไง นี่ก็ไปหาให้มันทั่วๆสิ ตามที่อยู่ที่ฉันให้ไปนั่นแหละ ทำงานกันยังไงเนี่ยพวกแก ฉันไม่สนนะแกต้องหาแทมุนให้เจอ เข้าใจไหม
คุณวดีคะ
ก็หาตามที่อยู่นั่นแหละ
คุณวดีคะสคริปต์นี้มันไม่เห็นเหมือนตอนแรกเลยนะคะ
เขาจะ เดี๋ยวได้ไหม นี่ สคริปต์มันก็ละเอียดดีอยู่แล้วนี่ฮะฉันเขียนเองกับมือนะเนี่ย ว่าไงนะ
แต่ว่าตรงนี้มันไม่เหมือนเดิมนะคะ
ฉันพูดไม่รู้เรื่องหรือไง
มันต้องมีใครมาเปลี่ยนแปลง
ฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรอมีหน้าที่พูดก็พูดพูดไปเถอะนะ
ค่ะ
แทมุนก็มีญาติอยู่แค่2 คนนะหาไม่เจอได้ยังไง กลับไปหาใหม่ให้ดีๆนะถ้าหาไม่เจอแล้วก็ไม่ต้องเอาค่าจ้าง
ต่อไปเป็นการมอบรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงพยาบาลของเราค่ะขอเชิญคุณเพ็ญพิมลเป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะ รางวัลงานวิจัยดีเด่นได้แก่นายแพทย์นพ ฐานันทยากรค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลแพทย์อุทิศตัวให้สังคมดีเด่นได้แก่คุณหมอสวัสดิ์โพสถาพรค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณเพ็ญพิมลมากนะคะที่เป็นเกียรติมอบรางวัลค่ะ และต่อไปเป็นรางวัลศัลยแพทย์ดีเด่นได้แก่คุณหมอรัตนินค่ะ และผู้มอบรางวัลขอเชิญคุณชนวสาคนที่คุณหมอรัตนินรู้ใจมากที่สุดและกำลังจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะวะดี
วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะคุณแม่ นางชนวสามันมาได้ยังไงคะ
นั่นน่ะสิ มาได้ยังไงเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นแขกร่วมแสดงความยินดีกับรัตนินในวันนี้ ยังไงวสาถือโอกาสเรียนเชิญทุกท่านมาในงานมงคลสมรสของเราด้วยนะคะ
นี่คุณทำแบบนี้ไปทำไมเนี่ย
บอกแล้วไงคะ ว่าคุณน่ะหนีวสาไม่พ้นหรอก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพบกันแต่ก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายด้วย ยังไงเราต้องคู่กันสิคะเพราะว่าเราเหมาะสมที่สุดแล้วอ่ะ
มันจงใจเปลี่ยนสคริปต์ของวดีเจ็บใจนัก
แม่น่ะต้องขอโทษขอโพยคุณหญิงไพลินตั้งนาน ผู้หญิงอะไรไม่รู้ร้ายกาจจริงๆเลย นึกว่าไปแล้วไปรับที่ไหนได้ล่ะกลับมาจองล้างจองผลาญกันอีก
มันต้องไม่ยอมเลิกราง่ายๆแน่เลยค่ะคุณแม่
เนน ผู้หญิงคนนั้นน่ะกลับมายุ่งกับลูกอีกแล้วเหรอคราวที่แล้วก็ทีแล้วนี่ยังไม่จบกันอีกแล้วลูก
ก็มันคิดจะจับพี่นินนะสิคะโอ้ยหนึ่งผีแม่ไม้
ผมว่าอย่าไปสนใจเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรครับแม่
ยายป้า เกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วนี่มาดูอะไรนี่เห็นหรือยังนี่มาดูนี่ นี่เร็วเร็วเร็ว
นี่ว่าไงยายแจ้วแปดหลอด
นี่ดูเรียกเขาสินี่เห็นข่าวนี้หรือยังคุณหมอรัตนินของเธอ
นี่ของใครพูดให้ดีๆสิ
อ๋อโอเคโอเคคุณหมอรัตนินของฉันก็ได้ดูนี่ดูข่าวเขาเขียนบอกว่าคุณหมอรัตนินของฉันเนี่ยกำลังจะแต่งงาน อย่าบอกนะจ๊ะว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น ไฮโซรสแซ่บคุณหลีเขียนชัดขนาดนี้ไม่เชื่อไม่ได้แล้ว
นี่คุณส่งรูปให้นักข่าวลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยเหรอ ร้ายไม่เบาเหมือนกันนะคุณนะ
ฉันไม่ยอมให้นินหลุดมือไปแน่ๆ
ผมไม่เข้าใจเลยว่า คุณจะลงทุนเยอะแยะไปทำไมอ่ะ ไอ้หมอนั่นมันมีอะไรดี
ก็ดีพอที่จะลงทุนก็แล้วกัน ถ้างานนี้สำเร็จนะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกเลยล่ะ ลงทุนลงแรงแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
นี่หมายความว่าเดี๋ยวจะมียิ่งกว่านี้เหรอ โชเล่ไม่เบาเลยนะคุณนะ
แน่นอน ยังไม่จบแค่นี้หรอก
อ๋อ มีคนส่งมาให้หมอนินค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอได้เห็นดอกไม้สวยๆอย่างนี้แล้วชื่นใจจ้ะ
หน้าที่ของดอกไม้ก็คือทำให้คนมีความสุขครับ ขอให้คุณป้าหายเร็วๆนะครับ
จ้ะ
ผมวางไว้นี่นะครับ
เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุทุก